สวัสดีครับ นี่พาชม ต้นชะโมงนะครับ ชะโมงส้มโมงก็ได้นะครับ เป็นผลไม้ที่ เริ่มจะหายากนะครับ บางพื้นที่นี่ก็สูญพันธุ์ไปก็มีนะครับ สมัยเด็กๆนี่ก็มีเยอะนะครับ ต้นแบบนี้แถวบ้านนะครับ แต่ว่าพอดีมีการ ขุดคลอง มีการขุดดินอะไรก็หลายอย่างนะครับทำให้ ต้นไม้พันธุ์ชนิดนี้นะครับสูญหายนะครับสูญพันธุ์ไปนะครับ มาดูลูกเขาก็จะคล้ายๆนะครับ คล้ายๆมังคุดอยู่นะครับ แต่ว่าเนื้อก็ มีความเปรี้ยวนะครับชะโมงนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวอมหวานนะครับลูกประมาณนี้ครับ ส่วนใบก็ใช้ในการประกอบอาหารได้นะครับ ไปต้ม เอาไปต้มเอาไปผัดอะไรพวกนี้ได้นะ มันมีรสชาติเปรี้ยวๆครับทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นนะครับเอาเก็บมาให้ชมนะครับ ต้นชะโมงนะครับ ต้นประมาณนี้นะครับ ลูกก็เหลืองๆครับ ลูกดกนะ ต้นชะโมงนะครับชะโมง บรรยากาศฝนตกนะครับ ครับชะโมง โอเคครับ สวัสดีครับ